เพชรพารวยสวัสดีครับผม วันนี้สิมาให้แนวทาง ลาวพัฒนา วันศุกร์ที่29มีนา2567มื้อวันพุธนั้นบ่เข้าแล้วพี่น้องขอโทษขออภัยหลายเลขมันออก911กับ09เลขติดหนึ่งอยู่มันบ่เข้าพี่น้อง เลขติดหนึ่งอยู่หันบ่เข้า เลขมันออกเป่าออกเบิ้ล ส่วนเลขเบิ้ลบัดให้44บัดออก11บ่เข้าหลุดเด้อพี่น้องได้อขอโทษขออภัยหลายนี่ เลขมันออกเบิ้ลออก911ส่วนเลขล่างก็ออก09ให้เบิ้ล44ออก11บ่เข้า เอาแก้มือใหม่พี่น้องมาแรกเนี่ย อ่ะ พี่น้องท่านใดอยากเข้ากลุ่มเข้าไลน์ก็แคปหน้าจอแล้วครับเด้อ ซุ่มแม่ๆนั่นเข้าบ่เป็นก็ให้โทรมาเบอร์นี้ก็ได้พี่น้อง ส่วนมากเลยล่ะพี่น้อง แม่ๆนี่เข้าบ่ได้เข้าบ่เป็น นี่ ก็ ID ไลน์ก็คือ 0808576680นี่ คันเข้าบ่ได้ก็ให้โทรมาเบอร์นี้ได้อพี่น้องเดี๋ยวแอดสิดึงเข้าฟรีได้อพี่น้องได้อเข้าฟรี อันนี้เบอร์โทร0929180777ให้โทรมาตามเบอร์นี้ได้อพี่น้องเด้อ เข้าฟรีเนาะพี่น้องบ่ได้เสียเงิน วันศุกร์29งวดสุดท้ายของเดือนมีนา ลาวพัฒนางวดสุดท้าย วันศุกร์ ก็ไปเริ่มใหม่ก็คือวันจันทร์ตรงกันกับรัฐบาลไทย แต่รัฐบาลไทยอันออก4 โมงลาวพัฒนา2 ทุ่มครึ่งคนละเวลาเนาะพี่น้อง แต่มือเดียวกัน ลาวพัฒนา พี่น้องก็จะลืมได้อเข้ากลุ่มเข้าฟรี ฮานอยแตกคู่มื้อ เมื่อคืนนี่ก็แตก เมื่อคืนนี่ก็เข้า ฮานอยเข้าคู่มื้อได้อพี่น้องได้อ ฮานอย ฮานอยเข้าทุกวัน วิ่งรูด บน ล่าง วิ่งรูดบนล่าง 4 บน วิ่งรูดบนล่าง 4 กับ 3 วิ่งรูดบนล่าง 4 กับ 3 ส่วนจับคู่ก็ 48 49 46 38 39 36 ก็มีตัวกัน ตัวกัน ส่วนตัวกันนี่ ตัวกันนี่คือ45ตัวกัน45บนล่างวิ่งรูด3กับ4 4กับ3 3กับ4เน้นที่4ส่วนตัวเน้นจับคู่48บนล่างไปกลับด้วยพี่น้องเด้อบนล่างไปกลับ เอาว่าสิเดือน มาพี่น้อง มือวันพุธนั่นหลุด แก่มือใหม่
สวัสดีค่ะพี่น้อง FC ทางช่อง
เอาพี่น้องแคปหน้าจอนะครับได้วัน ศุกร์ ที่29 มีนา2567มื้อแรกนี่แหละลาวพัฒนาเพชรพารวย บนล่างวิ่งรูด4กับ3เน้นที่4ส่วนจับคู่กับ48 49แล้วก็46 64แหละพี่น้อง กับตัวน้ำ38 39 36ตัวกันก็คือ45ได้พี่น้องได้ตัวกันคือ45เอาพี่น้องเข้าแคปหน้าจอตามนี้นะครับเด้อ มักกระจัดขัดกระพานได้พี่น้องได้ตัวเลขเป็นแค่แนวทาง คันมามักกระพานได้พี่น้องเพราะว่าหลุดไปแล้ว2งวดหลุดก็คือหลุดขอโทษขออภัยพี่น้องหลายๆ เอา ขอบุญขอบคุณหลายๆครับผมที่เขามารับมาชมมาเบิงมาติดตาม
บอกว่าขอเลขวิ่งนะคะขอเลขวิ่งอย่างเดียว
เว้าผิดอ่านผิดประการใดก็กราบขอโทษขออภัยหลาย เอาอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพชรพารวยสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม
วิ่งรูดสี่นะคะอันนี้วิ่งรูดสี่นะคะ FC จะได้โชคนะคะเพราะมันออก47